สวัสดีครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมแรปเปอร์จากจีน Kitchen in the Dangerous
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回2岁了，转个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的30。
ใช่ไหม คุณไดน็อกซ์ไร ใช่ไหมครับ คุณหญิงสาวเบคอน will give me fruit วันนี้ผมก็จะมาทำการแจก hack นะครับ hack ที่ผมว่ามันก็เจ๋งสุดๆไปเลย โอเค มันจะเป็นประมาณนี้ ผมจะทำให้ดูมันเป็นยังไง รอสักครู่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แป๊บนึงให้อาหารเขาก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ ให้ผมไปสาวก่อน นี่เปิดบลิงอ้าวไม่มีใครทิ้งก็ไม่มีใครได้ จะมาสอนง่ายๆ วิธีง่ายๆอย่างวิเซต ทุย ติดแรปเปอร์ สเต็ปผมจะเปิดอันนี้ เปิดอันนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ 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 อันนี้นะครับ แล้วก็ select weapon มันเลือกได้ว่าคุณจะฟาร์มด้วยอะไร ผมจะเลือก Night Blade ระยะห่าง 5 behind เปิดทุกอย่างเลยครับ คือมันดีมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู การเปิดแบบอะไรอะ Swordman has this ช่างแม่ง นี่ครับ มันจะหลบได้ประมาณ 8 ครั้งใช่ไหม ดูนะ มันจะหลบได้ตลอดเลย มันคือมันโกงมาก เอาเลย โดนทีไม่เป็นไรหรอก เห็นไหม มันจะหลบได้เยอะมาก เจ๋งสุดๆไปเลย เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ โอเค ต่อมาวิธีฟาร์มง่ายๆเลยนะ สมมติท่านผู้ชมเนี่ยเวลเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะวาร์ปให้สมมติ อ่ะ ไม่ต้องสมมติหรอกความจริงนี่แหละ ไปเกาะเริ่มต้น ถ้าคุณเวลพันอย่างเงี้ย มันจะเราเปิด mob farm ได้เลยนะ เปิด mob farm mob aura ให้เปิด mob farm ก่อนนะครับ เพราะ mob farm เนี่ยมันจะวาร์ปไปเอา quest แล้วที่มา mob aura เนี่ยมันจะวาร์ปไปตีอย่างนี้เลย แล้วคุณปล่อยฟาร์มได้ทั้งวันเลย เพราะว่าถ้าเวลคุณขึ้นไปที่มันถ้าเวลคุณเนี่ยมันสามารถไปรับอีก quest หนึ่งได้แล้ว มันก็จะวาร์ปไปให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ เราไม่ต้อง เดี๋ยว เจอผลปีศาจใช่ไหม เราไม่ต้องบินไปหรือว่าวาร์ปไปเอา quest เลยนะ มันก็จะไปให้โดยอัตโนมัติเลยแบบปล่อยฟาร์มได้ทั้งวันเลย ท่านผมนี่ก็ฟาร์มจนเบื่อแล้วล่ะ ผมเจอผลปีศาจนั้นอะใช่ปะ เดี๋ยวแป๊บนึง ปิดอันนี้ก่อน แล้วฟังก์ชันมันมีเยอะมากแหละ ไหนวะ นี่ไง ผลปีศาจ ไหนบอกมึงจะวาร์ปมาให้กู นี่เจอแล้วผลหนึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ผู้หญิงคนนั้น ถ้ามีคนเขามีหุ่นปีศาจนะครับ แล้วเราเนี่ยอยากแย่งเขาแต่เราแย่งไม่ได้นี่เราก็แค่เปิดอันนี้แล้วก็ออกไปห่างๆ ถ้ามันจะทิ้งให้คนอื่นเนี่ยมันก็จะ warp มาหาเราเองนะครับ แบบสุดยอดไปเลย แล้วก็ warp ไปหา NPC ได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ นี่ เอ้า หุ่นปีศาจหาย นี่ warp สามารถ warp ไปเกาะไหนก็ได้นี่ เกาะนี้ไป Stone Area ก็ได้ เขียนละไม่มีคนอยู่ด้วย มีคนโหดด้วยนะ เฮ้ย มันตีอะไรวะ โอเคนะครับ แล้วเราก็สามารถจะ warp ไปทำ quest พิเศษได้อย่างเช่น Fried Chicken Quest เปิด เฮ้ย เปิด อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอเค แล้วก็เอา accept เข้าไป นี่เห็นไหมมันเสร็จแล้ว จะเป็น Diamond Quest หาเพชร ควาย Diamond Quest โอเคนะครับ เรากด accept แรงจริงๆ นี่เห็นไหม เสร็จแล้วนะครับ คือมันใช้ได้นะครับ แล้วก็ stat up ได้ player up warp ไปได้ นี่ warp ได้ NPC warp ไปไหนก็ได้นะTriple Katana สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you นะครับผม ก็อยากได้ script hack map อะไรก็บอกผมได้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ